ยังไงครับคุณดู ยังไง เราจะพาไหมเราจะพานไหมดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมมาดิ มา อย่างนี้แหละวางแจ๊บ10ครับ13,000โอ้โห พระเจ้ามา ไปต่อพี่โอ้โหมวยไทยจริงชิบหายพี่นะ
You a fool's gold. Yes, I did.
โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมมาเราไปลุยกันนะครับผมมา มวยไทยนะครับผมมาเราจะพาไม้เราจะปานไม้ดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมมาดี มา เบก34พี่ลายนอ10 โมนไปพี่รออะไรครับผมทนมา19,000กว่าพี่มา ไป สู้ต่อไปนะครับผม วาย จะมาไหมพี่มาไหมโอ้โหคุณผู้ชมนะครับผมดูกันเอาไว้นะครับผมโอ้โหไม้แร่ได้เฉยไม้แร่ได้เฉยมาที่10,000กว่าโอ้โหมาเบก34พี่นะเบก30มา มวยไทยนะครับผมได้ไหมพี่ ได้ไม่ได้ดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมโอ้โห1,840 บาทโอ้โห พระเจ้ามาไปต่อพี่ ยังไงครับคุณดู ยังไง เราจะพาไหมเราจะพานไหมดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมมาดิ มา อย่างนี้แหละวางแจ๊บ10ครับ13,000โอ้โห พระเจ้ามา ไปต่อพี่โอ้โหมวยไทยจริงชิบหายพี่นะ มักทีเดียวแตกกระจายเลยพี่โอ้โห มาดิ มาอย่างนี้แหละวางแจ๊บ10 11,400คุณผู้ชม ดูกันเอาไว้นะครับผมมา อย่างนี้แหละวางแจ๊บ10ครับคุณดู โอ้ยคุณผู้ชมครับผมดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมมา เราจะปังแน่นอนพี่นะเราจะปังแน่นอนพี่มา โอ้ย7,380 บาทโอ้โห ได้กำไรเต็มเต็มพี่ได้กำไรเต็มเต็มพี่แค่10 มนพอพี่นะถ้า10 มนเซ็นเนี่ยผมรีบไปทองเงินแล้วนะครับผมถ้าได้แล้วก็รีบทองเงินเด้อพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะครับผมเดี๋ยวหมดตัวนี้ไม่มีใครช่วยเด้อบอกไว้ก่อนพี่มาดิยังไงโอ้โห7,380 บาทมาไปต่อพี่เลีย3 มนมาพี่เนาะเลีย3 มนได้ไหมจ๊ะ จะได้ไม่ได้ดูกันเอาไว้นะครับคุณผู้ชมดูกันเอาไว้โอ้โห1,840 บาทมา เลีย2 มนพี่เลีย2 มนได้ไหมนะ ได้ไหมได้ไหมเจ๋งไหมพี่โอ้โหคุณผู้ชมครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับผมถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็ผมทิ้งไว้เล่นใต้คอมเมนต์นะครับผมเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนครับผมแค่10 มนต์สิเนี่ยผมพอแล้วนะครับผมจะหน้าแล้ววันนี้ดวงดีนะครับผมมาวันนี้ไม่ต้องแดกมาม่าแล้วนะครับผมมาเราไปกินหมูกระทะกันมาดียังไงครับคุณดู มาดิเอ้ยมาสุดท้ายนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับผมถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมเมนต์เด้อเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆครับผมมาโอเคใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับผมให้กำลังใจให้ผมหน่อยครับคลิปต่อไปเนาะพี่เนาะโอเคผมคลิปนี้ผมลาก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปใหม่เจอกันใหม่นะครับผมมา bye bye ครับ see you again นะครับดูกันหน่อยพี่ไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายเป็นยังไงพี่ โอ้โหพระเจ้า 7,380 บาทมาเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ see you again นะครับ
You a fool's gold. Yes, I did.